ค่ะ
ก็จะมีตัวชี้วัดเหล่านั้นนี่ก็บ่งบอกถึงสุขภาวะของประชาชนในเขตบริการพื้นที่นั้นๆ
ค่ะ ตัวชี้วัดที่ว่านี่มีเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงบ้างไหมคะ
แน่นอนครับเป็นก็ไป ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสร้างเสริมสุขภาพ
ค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการผลลัพธ์จากการรักษาพยาบาลนะ
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเราก็ ถ้ามีการผ่าตัด ผู้ป่วยตัดขานะฮะผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย ตัดขามากๆอ้าวเราก็ไปเพิ่มค่า
งบประมาณ
เรื่อง งบประมาณในการที่จะซื้อเครื่องมือผ่าตัดซึ่ง มันแปลกตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมตัดขามากนี่
ก็ยิ่งไปต้องเพิ่มเครื่องมือทำไมเพิ่มเครื่องมือหมายความว่าผู้ป่วยก็จะเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่ก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไปเครื่องมือ มันเหมือนกับว่าไประบบการป้องกันไม่ดี
ค่ะ
ถึงมีผู้ป่วยที่ กินยาเบาหวานไม่ขาดยามาแล้วก็
ค่ะ
ปล่อยให้น้ำตาลสูงทำให้รักษาขาไม่ได้ถึงจะตัดขาเงี้ย
ค่ะ
ตัวชี้วัดใหม่เนี่ยจะกลับทางกัน
สวนทางกัน
คือผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็จะต้อง มีไตวายลดน้อยลง
ค่ะ
ตัดขาน้อยลง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญที่ ผมยกตัวอย่างคร่าวๆให้ฟังว่าการสร้างตัวชี้วัดเนี่ยก็เกิดการให้เกิดความสมดุลระหว่าง การรักษาผลลัพธ์การรักษาที่ดี
ค่ะ
บวกกับการปริมาณการที่เจ็บป่วยที่ลดน้อยลงจากการที่ป้องกัน
ผู้ป่วยอาจจะฟังมาถึงจุดนี้แล้วอาจจะตกใจ
นะฮะ
อุ้ยเป็นเบาหวานเหมือนที่คุณหมอพูดพอดีเลยแล้วถ้าเกิดบังเอิญฉันจะถึงขั้นต้องตัดขาจะทำยังไงในเมื่อไม่มีเครื่องมือเพราะว่าจะไม่สนับสนุนแล้ว
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
เราต้องการที่จะให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ได้รับการบริการรักษาที่ดี
ค่ะ
มีการติดตามเข้าไปถึงบ้านนะฮะแล้วก็สามารถที่จะดูแลว่าการกินยายังไงแล้วก็ลดอาการภาวะแทรกซ้อนต่างๆเช่น จากโรคตานะฮะจาก
ค่ะเป็น ต้องอาจจะต้องไปผ่าตัดตาไปลอกตาง
ไป่ มีเลือดออกที่ไป ในลูกตานี้ก็ได้จากเบาหวานการที่ควบคุมไม่ดี
ๆค่ะ ค่ะ เบาหวานขึ้นตา
แล้วก็ไตวายเรื้อรังจากการที่เป็นเบาหวานมานานเนี่ย
ค่ะ
สิ่งต่างๆภาวะแทรกซ้อนต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะป้องกันได้ถ้าหากว่าได้รับการดูแลรักษาแล้วก็ให้การคำแนะนำอย่างดี
ค่ะ
เราจะมีระบบการที่ สามารถที่ตามไปถึงผู้ป่วยที่บ้านได้สามารถที่จะมีกลไกต่างๆที่ในระดับชุมชนในระดับของโรงพยาบาลสถานีอนามัยตำบลอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ
ที่จะช่วยทำให้ผู้ป่วยนี้ได้รับการบริการดูแลรักษาที่ดีลดภาวะแทรกซ้อนเหล่านั้นแต่หากว่าถ้ามีภาวะแทรกซ้อนเหล่านั้นอันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีการบริการรักษาพยาบาลที่ให้ความมั่นใจกับประชาชนได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่ ระบบการปฏิรูปเขตบริการเหล่านี้เนี่ยจะรองรับมาโดยที่ไม่มีการส่งต่อผู้ป่วยโดยที่ไม่มีรอยต่ออันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญ
ค่ะ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่การปฏิรูปที่จะสำเร็จได้นะฮะก็คือว่า เป็นระบบสุขภาพที่เล็กที่สุดที่เกิดขึ้นในชุมชน
ค่ะ
แล้วก็เบรนหรือ ควบคู่ไปกับวิถีชีวิตของเขา
ค่ะ
อันนี้ถือว่ามีความสำคัญมากเนื่องจากว่าถ้าผู้ป่วยเองถ้าคนปกติเนี่ยทั่วๆไปอยู่ในชุมชนแล้วเนี่ยนะมีวิถีชีวิตที่ทำมากินโดยสุจริตแล้วก็ หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ทำให้สุขภาพที่ เสียไปได้นี่ฮะ
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะมีชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ใช่ไหม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ
ระบบสุขภาพในชุมชนเหล่านั้นเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นระบบที่ self-care ถ้าเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนี่นะก็ไม่จำเป็นต้องหาหมอแล้วเขาก็
ค่ะ
ปรับสมมติเป็นหวัดเราก็กินน้ำอุ่นนะ
ดื่ม น้ำอุ่นหรือว่าสมุนไพรในริมรั้วอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
แล้วก็ดูแล ใช่ ดูแลสุขภาพด้วยกันเองภายในครอบครัวเรือนภายในตัวเองก็ต้องดูแลออกกำลังกายดีๆนะกินอาหารหลีกเลี่ยง
อืม ดี
ปัจจัยเสี่ยงต่างๆใช่ไหมฮะ
ๆค่ะ
เราก็ดูแลทุกอย่าง ชุมชนก็ครอบครัวก็ดีนะชุมชนก็ดีอันนี้คือระบบสุขภาพที่เราหวังว่าจะเกิดขึ้นเขาเรียกว่า self-care หรือ
การดูแลตัวเองค่ะ
ดูแลตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่เราอยากให้เกิดขึ้นและถ้าเกิดหากว่ามีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นในสมาชิกของครอบครัวหรือตัวเองนะก็จะมีระบบการรองรับในการที่จะดูแลผู้ป่วยเนี่ยตั้งแต่ปฐมภูมิ
ค่ะ อืม
ทุติยภูมิและตติยภูมิโดยที่ไม่มีรอยต่อซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
ปฏิรูปครั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีการแบ่งเขตไม่มีการมาแบ่งว่าอันนี้ต้องไปอยู่กับโรงพยาบาลนู้นตรงนี้แต่อยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มของโรงพยาบาล5
ค่ะ
ล้านคนเนี่ยอยู่ในบริการดูแลตรงนี้เป็ดเสร็จอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อทั้งหมดเลยแต่สิ่งสำคัญดูเหมือนว่าจะอยู่ที่ตัวของประชาชนเองด้วยหรือเปล่าคะที่จะไปลดในเรื่องของอาการเจ็บป่วยของตัวเองสาเหตุของการป่วยต่างๆ
ทั้งหมดเลยครับ ครับ ใช่ครับอันนี้เนี่ยประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้อง มีกลไกของการให้บริการแล้วก็การซื้อบริการที่บ่งบอกถึงตัวชี้วัดเหล่านั้นเนี่ยว่าการสร้างเสริมสุขภาพนี้ได้บรรลุเป้าหมายตามที่ตัวชี้วัดเหล่านั้นมีอยู่หรือเปล่า
อา
อันนี้คือประเด็นที่สำคัญครับ
ก็คือว่า มีส่วนร่วมทั้งคนในองค์กรของการปฏิรูปสุขภาพเองรวมถึงประชาชนที่เป็นผู้รับบริการก็มีส่วนร่วมในการที่จะทำให้การปฏิรูปครั้งนี้เนี่ยเกิดผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ เรามีค่าใช้จ่ายอยู่ณวันนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพณวันนี้อยู่ประมาณที่ 4.2% GDP นะฮะ
ค่ะถ้าตีเป็นตัวเลขเลยมูลค่าจำนวนเงินนี่เท่าไหร่ได้คะ
โอ้โหก็ เป็นสปสช.นะหรือหลักประกันสุขภาพส่วนหน้าเนี่ยอยู่ที่ 140,000 ล้านอันนี้แค่
โอ้
48 ล้านคนนะครับแล้วก็
140,000 ล้าน ค่ะ
140,000 ล้านนะซึ่ง overall แล้วทั้งหมดแล้วเนี่ยน่าจะแตะที่ 200,000
200,000 ล้าน
ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ มากทีเดียวอยู่ที่ประมาณที่
ค่ะ
15% ของค่าใช้จ่าย
ค่ะ
งบประมาณภาครัฐทั้งหมด
หรือถ้าเกิดว่าในแต่ละปีเราสามารถลดลงจาก200,000 ล้านมาได้สักครึ่งหนึ่งเหลือสัก1 ล้าน
คือไม่ต้องลดนะฮะขอว่าไม่เพิ่มก็โอเคแล้วฮะ
1 ล้าน ล้าน อ๋อแต่ถ้าเกิดสมมติเราไปสร้างอื่นๆรถไฟฟ้าไปพัฒนาอะไรให้มันได้มากกว่านี้เนาะ
คือประเด็นที่สำคัญ คือ 4.2 ล้านเนี่ยเราก็คิดตาม GDP ก็คือรายได้ประชาชาตินะ
ค่ะ ค่ะมวลรวมค่ะ
มวลรวมนะของทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นภาพที่เราอยากจะให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยมีกำลังวังชาในการที่จะทำมาหากินได้ทุกๆคน
อ่า
นะฮะซึ่งก็จะทำให้มวลรวม ของรายได้ประชาชาติเนี่ยสูงขึ้น
ค่ะ
ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงขึ้นตามรายได้ประชาชาตินี่โอเคครับแต่นี่เนี่ยเราคิดว่าอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มี
ค่ะ
การดูแลรักษาพยาบาลเนี่ยถือว่าดีที่สุดในโลกนะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณ 8% นะฮะซึ่งตรงนี้เองก็เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเราปล่อยไปเรื่อยๆนะฮะเราจะแตะที่ 6.6% ในอีก 10 ปีข้างหน้า
อืม
ซึ่งก็จะมองว่าเรามี margin ในการที่จะดูแลรักษาพยาบาลตรงนี้ให้เท่ากับ benchmark กับญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะก็ได้แค่ 2% แต่ถ้าเราทำดีๆมีการดูแลกองทุนการปฏิรูปกองทุน3กองทุนนะฮะบวกกับการปฏิรูปของกระทรวงสาธารณสุข
อืม ค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะปรับอยู่ที่ 4% 4.2% เนี่ยอยู่ในระดับนี้อีก
อืม
10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมี margin อยู่ที่อีก 4% ในการที่จะพัฒนาเพื่อที่จะทำให้การดูแลรักษาพยาบาลของประชาชนชาวไทยเนี่ยดียิ่งขึ้น
ก็คือจะมีความห่าง ดีในแง่นี้เนี่ยคุณหมอกำลังหมายถึงว่าคือทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นหาหมอน้อยลงอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็แสดงว่าทุกคนก็จะต้องมีในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้น
ใช่ครับ
งบประมาณในส่วนที่จะไปเพิ่มค่าใช้จ่ายในการที่แต่ละคนจะเข้าไปหาหมอ
ครับ
อันนี้ก็จะลดลงไปซื้อเครื่องมือแพทย์ที่อาจจะบางพื้นที่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมี
ใช่ครับ
อันนี้ก็ลดลงด้วย
ถูกต้องครับใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญที่อยู่ในการปฏิรูปครั้งนี้เนี่ยเราก็หวังว่า กลไกในการที่จะใช้คนเงินของที่อยู่ใน
ค่ะ
เขตบริการ 12 เขตบริการนี้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็คุ้มค่าสูงสุด
ประสิทธิภาพที่คุณหมอก็บอกเลยก็คือเรื่องของสุขภาพ
ใช่ครับที่ดีแล้วก็มีการใช้
ที่ดี นะคะ
งบประมาณ ในเรื่องคนเงินของได้อย่างมีประสิทธิภาพเรียกว่าเต็มที่กับการที่จะ มองเห็นถึงผลลัพธ์ของไปสู่ประชาชนที่เรามอบตั้งใจรัฐบาลเองหรือรัฐมนตรีท่านนี้เนี่ยตั้งใจที่จะมอบให้กับประชาชนในเขตบริการ
ค่ะ
ทุกเขตทุกพื้นที่รวมถึงกทมด้วยนะครับก็ไม่ได้เป็นส่วนที่เราเว้นไว้นะฮะก็ยัง
อืม ค่ะ ค่ะ
cover อยู่ครอบคลุมหมดทุกๆประชาชนชาวไทยทุกคนครับ
อืม ค่ะเมื่อสักครู่คุณหมอมีการพูดถึงว่าเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็จะมีการไม่ได้อาจจะมีการเพิ่มขึ้นตามจำนวนผู้ป่วยเหมือนสมัยก่อนแล้วการปฏิรูปอันนี้เนี่ย จะไม่ได้หมายถึงรวมที่โรงพยาบาลที่ยังคงขาดแคลนเครื่องมือแพทย์ใช่ไหมคะ
เรื่องเกี่ยวกับการ เทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาหรือเวชภัณฑ์หรือเครื่องมือแพทย์ที่ใหญ่โตอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการพัฒนาในระดับของเขต
อืม
ไม่ได้หมายว่าทุกๆโรงพยาบาลจะต้องมีทุกอย่างนะฮะแต่เราต้องคิดว่าในเขตบริการหนึ่งๆเนี่ยควรจะมีครบ
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางรัฐบาลเองหรือทางผู้บริหารสูงสุดของกระทรวงเองเนี่ยตั้งใจที่อยากจะให้การบริการนี้เบ็ดเสร็จ
ค่ะ
ได้รับการบริการที่เป็นระดับทรงสากลเลยนะครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยทุกรายนะฮะที่สามารถที่จะเข้าถึงบริการของเราได้แล้วก็
อืม
สามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านั้นได้ครบถ้วนเหมือนกันครับ
อื
แล้ว
ม
เมื่อก่อนนี้ในอดีตเนี่ยการกระจายของเครื่องมือแพทย์ต่างๆเนี่ยซึ่งมีราคาแพงเนี่ยก็กระจายแบบไม่สมส่วน
เครื่องมือแพทย์ค่ะ ค่ะ
มีการผิดรูปกันนะฮะ
อืม
ทำให้การบริการถึงเข้าถึงประชาชนเนี่ยเมื่อเข้าถึงไม่ได้ก็กลับมาที่กรุงเทพอีก อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มุ่งหวังว่าการปฏิรูปครั้งนี้เนี่ย
อา
ประชาชนเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ตรงพื้นที่ของเขานะฮะดูแลให้เต็มที่แล้วก็เบ็ดเสร็จอยู่ตรงนั้นอย่างเช่น
ค่ะ อืม
หมอผ่าตัด ทางด้านประสาทก็ไม่จำเป็นต้องมีทุกโรงพยาบาลแต่หนึ่งเขตบริการเนี่ยนะฮะจะต้องมีครบและอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะ
ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ว่าหากว่ามีอุบัติเหตุ เกี่ยวกับสมองแล้วก็จะมีศัลยแพทย์
ทางด้านสมอง
ทางด้าน สมองเนี่ยดูผ่าตัดดูแลได้
ค่ะ
อันนี้เป็นต้นครับ
แสดงว่าการปฏิรูปเขตสุขภาพในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้การเข้าถึงการบริการสุขภาพของประชาชนเนี่ยได้ตรงจุดและถึงเป้าหมายมากยิ่งกว่าแล้วก็
แน่นอนครับ
การเสียโอกาสในการรักษาลดน้อยลง
น้อยลงฮะ
อืม
ตัวชี้วัดต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีนักวิชาการต่างๆนี้เข้าไป ช่วยในการที่จะพัฒนาตัวชี้วัดเหล่านี้แต่ในแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันครับ
อืมอ่า
อันนี้ก็จะช่วยทำให้ประชาชนเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ
สามารถกลับไป ใช้ชีวิตกลับมา ไปที่ปกติได้นะครับ
ค่ะเอาละค่ะหลายคนฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเริ่มกังวลใจหรือบางคนอาจจะเริ่มเข้าใจว่าเอ๊ะเราจะต้องทำยังไงเอาอย่างนี้ค่ะคุณหมอคะช่วงหน้าเรามาทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมมากขึ้นดีกว่าว่าการปฏิรูปสุขภาพครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ประชาชนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ย ทำอะไรบ้าง1 2 3 4คุณหมอจะทำงานหนักขึ้นหรือจะทำงานน้อยลงช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ครับ